ถ้าหากคุณกำลังหานะครับ ไอ ดี ดองเพชรนะครับ ผมแนะนำครับ Zombie Rush นะครับ ก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ช้าง One Piece Bounty Rush One Piece Treasure Cruise นะครับ Bleach Brave Soul Dragon Ball Legends Black Clover Solo Leveling Dragon Ball Dokkan และก็เจ็ดบาปนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกนะ มีทั้งแบบ สิบ ซึ่งจะเป็นการสุ่มออกมา มีราคาเต็มๆของ Android iOS มีหลากหลายให้คุณเลือกกันนะครับ Zombie Rush นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับ กาชาของ Treasure Map นะ ซึ่งกาชานี่ครับก็จะมีตัวใหม่มาถึง สาม ตัวด้วยกัน คือจะเป็น Stussy หก ดาว Treasure Map เซโทมารุ ห้า ดาวของ Treasure Map ปาซิฟิต้า ห้า ดาวของ Treasure Map นะครับ มากัน สาม ตัวนะ ซึ่งกาชานี่ครับจะมาของจริงคือในวันที่ เจ็ด นี้ สิบโมงเช้านะครับ มาดูหน้าตากันเลยครับ หน้าตาตัวแรกคือจะเป็น Stussy ครับ
まともに戦う。もうワイルドなんだから。
ผมชอบเจ๊แกนะ เจ๊แกดูสวยดูแบบร้ายดีอ่ะ อ่า เป็นผลค้างคาวใช่ไหม ดูโคตรจะร้าย ดูโคตรจะสวยนะครับ Stussy ครับ แล้วก็เป็นอาสโทมารุ แล้วก็ปาซิฟิต้านะครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้คือตัวละครของกาชา Treasure Map นะครับ ออกจากกาชาทั่วไปหรือตั๋วฟรีไม่ได้นะ มาดูกันเริ่มกันจาก Stussy ครับ หก ดาว ซึ่งเป็น หก ดาวนะครับ รูปแบบของสีม่วง super type นะครับ อ่า ขอบอกก่อนนะครับว่า skill ของเจ๊แกเนี่ย ผมจะพูดคำว่าถ้าหรือถ้าหากเยอะมากๆ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกว่ามันหงุดหงิดใจขออภัยล่วงหน้านะครับ เพราะ skill มันเขียนมาเงี้ย ถ้า ถ้า ถ้านะ คือเงื่อนไขมันเยอะมากๆ ผมเลยต้องพูดคำว่าถ้าตาม skill นะครับ ถ้าหากรู้สึกหงุดหงิดขออภัยล่วงหน้านะ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีอ่ะ มันเยอะมากๆ skill ของเขาเนี่ย เงื่อนไขอ่ะ มาเริ่มกัน กัปตันก็คือ อ่า สีม่วง กระดาษจด หน้ากาก ไม้ตายไวขึ้นหนึ่ง turn โจมตี ห้าจุดสองห้า เท่า เลือด หนึ่งจุดสามห้า เท่า โจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn หรือพิษ หรือลดเกราะแรงขึ้นอีก หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า ล้าง buff counter heal ทั้งหมดให้ สิบ turn ถ้ามีการ buff ของโจมตีหรือเอฟเฟกต์แก้วขึ้นมา จะมีการเพิ่มความแรงให้อีก ศูนย์จุดสองห้า เท่า และถ้าเราโดน buff เลือดไหลอยู่ จะสามารถเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดแบบทะลุหกเหลี่ยมได้หนึ่ง turn ไปเลย แล้วก็จะมีการ heal เลือดให้ ยี่สิบ เท่า สาม turn และล้าง buff ของเลือดไหลออกไปด้วยอีก สิบ turn นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวละครตัวแรกเลยที่มีสามารถล้างของอา buff เลือดไหลได้ สิบ turn นะ สรุปก็คือว่าอาเจ๊แกเนี่ยสามารถล้างได้ทั้ง counter heal และล้างได้ทั้งเลือดไหลนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงเฉพาะทางมากๆเลย เพราะไอ้ buff counter heal กับ buff เลือดไหลเนี่ย มันเจอไม่บ่อย โคตรจะไม่บ่อยเลย แล้วก็ส่งผลน้อยมากๆ เพราะงั้นเจ๊แกมันลงด่านแบบโคตรเฉพาะเจาะจงนะครับในการเจอว่า counter heal เจอเลือดไหลเนาะช่วยได้ดีมากครับ ส่วน skill ก็คือสามารถล้างเกราะ barrier ได้ ห้า turn อันนี้แจ๋วมากเลยนะ เพราะโดยปกตินั้นการล้างของเกราะ barrier นั้นจะล้างได้แค่ส่วนมากนะ สอง turn สาม turn แต่เจ๊แกล้างถึง ห้า turn ถือว่าแจ๋วมากๆนะครับ แล้วก็ล้าง buff เลือดไหลด้วยอีก ห้า turn นะครับมีการ buff โจมตีศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้นให้ สองจุดห้า เท่า สาม turn ซึ่ง buff นี้จะมีโอกาสเพิ่มความแรงได้อีก สอง ครั้งนะครับมีการฮิวเลือดให้ สามสิบ เท่า เป็นการฮิวเลือดแบบ สอง หลอดนะครับ นี่คือ skill ส่วนแรก skill ส่วนนี้นั้น แค่กดไม้ตายออกมาแน่นอน skill ส่วนสองคือ skill ที่จะต้องมีเงื่อนไข อย่างแรกคือ ถ้ากัปตันเป็นสายของกระดาษจดหรือหน้ากาก จะสามารถเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดได้ หนึ่ง turn แบบทะลุหกเหลี่ยม และถ้าทีมเรามีสายของกระดาษจด ห้า ตัวขึ้นไปในทีม จะสามารถเพิ่มความแรงของ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วให้ ศูนย์จุดสาม เท่า และถ้า buff โจมตีและเอฟเฟกต์แก้วนั้น มีความสามารถในการเพิ่มความแรงได้อีก สอง ครั้งอยู่แล้ว ก็สามารถเพิ่มความแรงได้อีก หนึ่งจุดสาม เท่า ซึ่งความแรงนี้สูงสุดไม่เกิน ห้า เท่านะครับ ถ้าทีมเรามีสายของหน้ากาก ห้า ตัวขึ้นไปในทีม จะสามารถเพิ่ม turn ของ buff ล็อกห้า chain ให้ หนึ่ง turn และลดเกราะรุ้งลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง turn อ่าถ้า ศัตรูโดนเพิ่ม turn อยู่แล้ว จะมีการเพิ่ม turn ให้อีกหนึ่ง turn จากสมมติศัตรูโดนหนึ่ง turn เพิ่มไปเป็นสอง turn นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม skill เจ๊แกเนี่ยท่ามันเยอะนะครับ และคือผมอ่านตามที่เขาเขียนมานะ มัน <laughs> skill แม่โคตร โคตรเงื่อนไขเยอะมากเลยนะ เป็นตัวละครที่เอ่อถ้าหากเราตัดเรื่องเงื่อนไขออกไปนะ ผมคิดว่ามันก็ดีอยู่แล้ว เพราะมันล้างของเกราะ barrier ตั้งห้า turn เลือดไหลห้า turn ซึ่งเลือดไหลเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครล้างได้นะ ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มอยู่นะครับ แล้วก็ buff โจมตีถูกเพิ่ม turn แรงขึ้นด้วยถึงสาม turn ด้วยกันนะครับ ส่วนพวกเงื่อนไขด้านล่างนั้นก็ต้องอ่านแล้วก็ต้องอ่าจัดทีมให้มันเหมาะกับเงื่อนไขเนาะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะยาวเงื่อนไขโคตรเยอะมากๆเลยครับ แต่เล่นยากไหม ก็ไม่ได้ยากหรอกนะ เพราะถ้าหากคุณเปิดได้ครบเลยอ่ะ มันก็เล่นไม่ยากหรอก <laughs> เพราะมันมาเป็น combo set นะครับ ส่วน skill ของ super type ก็คือจะต้องมี สอง ตัวในทีม ได้แก่พวกเอ่อเวก้าพังทุกร่างเลย ลุงเวก้าพังเวก้าพังศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้ายอนอะไรอย่างงี้เนาะ คือเวก้าพังทุกร่างใส่ไปได้ แล้วก็จะมีเป็นเซโทมารุ S Hawk S Shark S Snake S Bear อ่าปาซิฟิต้า รุจิ คาคุ บรูโน่ คาลิฟา แล้วก็สแปนดัมนะครับ สัก สอง ตัวในทีมนะ skill คือทำให้ศัตรูติดพิษทั้งหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนแก้วมืดมนให้กลายเป็นแก้วตรงสีได้ อ่า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการเพิ่มความแรงของ buff โจมตีสถานะให้ สอง ครั้ง หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็สีม่วงกลายเป็นซูเปอร์สีม่วงนะครับ skill ของติดตัว อันนี้แจ่มอยู่นะ skill ของลูกเรือเนี่ยคือจะล้าง buff ของเลือดไหลออกได้หนึ่ง turn ถ้าหากกัปตันเป็นสายของหน้ากากหรือกระดาษจดนะครับ support ก็คือให้กับพวกเอ่อคาลิฟาลูจิ คาคุ บรูโน่ สแปนดัม แล้วก็พวกเวกาพังทุกตัวนะครับ skill support ก็คือจะเป็นออกมา support อ่าออกมา support ต่อเมื่อตัว support นั้นกดใช้งานของไม้ตาย ออกมาล้างเกราะ barrier หนึ่ง turn เปลี่ยนแก้วตัว support เป็นแก้วตรงสีได้ เออแจ่มแฮะ ล้างเกราะ barrier หนึ่ง turn นะครับ โดยรวม skill ลงด่านเหรอผมคิดว่ามันดูเฉพาะเจาะจงนะ ไม่น่าจะได้ใช้งานบ่อยนัก แต่มัน ถ้าหากเจอด่านที่มันเจอพวกเลือดไหล เจอพวกเอ่อ counter heal เนี่ย คือได้ใช้งานแน่นอน แต่ผมคิดว่าคงเจอไม่บ่อยหรอก โอเค เจอเดือนนี้แน่ๆ แต่เดือนต่อๆไปเนี่ย คิดว่าคงจะเจอไม่บ่อยนะครับ ส่วนสกง skill นั้นค่อนข้างจะเป็นสายแบบว่าอ่า buff เสริมทีมซะมากกว่า แล้วเอาไปล้างของ buff เกราะ barrier อันนี้จะมากนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะอากลางๆนะ แต่เดือนนี้อวยแน่ๆครับ ส่วน skill ในการลงของโหมด พี วี พี เป็นสายของกระดาษจด ซึ่งมันเหมาะมากๆ เพราะ Stussy มันคือสีม่วง สีม่วงบวกกับกระดาษจด เอาไปลงทีมของเวกาพังได้เลย เป็นทีมม่วงกระดาษจดใหม่นะครับ skill คือสายของกระดาษจดนะครับ เพิ่มป้องกัน เพิ่มโจมตี เพิ่มเลือดนะครับ ถ้าหาก มีเพื่อนตายก็จะสามารถเพิ่มความเร็วได้ด้วย ไม้ตายก็คือศัตรูหนึ่งตัวที่มีโจมตีสูงสุดถูก damage ไป หกพัน ลดเกราะให้ ยี่สิบ วิโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกโซ่ ก็คือว่าศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยโดนทั้ง damage หกพัน โดนทั้งลดเกราะและโดนทั้งโซ่ด้วย แต่แค่หนึ่งตัว หนึ่งตัว แค่หนึ่งตัวนะครับ มันจะดีไหมเนี่ย <laughs> มันแค่หนึ่งตัวเองนะของ จี พี ไม่มีนะครับ มันแค่ตัวเดียวเองอะเอ่อ และค่า cost มันทั้ง ห้าห้า ผมคิดว่าไปใส่พวกเบเกอร์พัง เหมือนเดิมดูดีกว่านะ มันแค่ตัวเดียวเองอะมันดูน้อยไปถ้าหากเป็นว่าอ่าระยะกลางหรือ สาม ตัว สอง ตัว โอเค อันนี้แจ่มมาก แต่นี่คือแค่ แค่ตัวเดียว โดน damage ตัวเดียว ลดเกราะตัวเดียว แล้วก็ติดโซ่ก็ตัวเดียวด้วย ดูไม่คุ้มเลยแฮะ <laughs> ต่อไปคือจะเป็นอ่าเด็กตาสมบูรณ์นะครับเซตโทมารุนะครับ กัปตันเนี่ยเพิ่มของสายอ่ากระดาษจดและก็กล้าม สามารถกันการถูกดีดกระเด็นทุกตัวได้ด้วย ไม้ตายคือ ลดเวลาไม้ตายแถวบนได้หนึ่ง turn ล้างโซ่หก turn ล้าง buff ไม่ตายหก turn อ่า buff เกราะลุ้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สอง turn แล้วก็ buff ให้กับสีม่วงกระดาษจด buff โจมตี สองจุดสองห้า เท่าหนึ่ง turn ซึ่ง buff โจมตีนี้จะมีโอกาสเพิ่มความแรงได้สองครั้ง เห็นไหม combo กัน ตัวนี้กดไม่ตาย ตัวนี้เงื่อนไขครบถ้วน ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณเปิดได้ครบเนี่ย เล่นง่าย <laughs> อ่า แล้วก็ skill support skill support ก็คือให้กับพวก มันนับแยกกันเหรอวะ เพิ่งรู้ อ่า ปาซีฟิต้าเนี่ยนับเป็นสี่ปะนะ ทำไมมันเรียงอย่างเงี้ย ปาซิฟิต้าสี่หนึ่งสามสองห้า ทำไมเองไม่เรียงเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าแล้วให้กับสตูซี่แล้วก็อ่าตะลุงเวก้าพังนะครับอ่าพวกเวก้าพังทั้งหมดเลยนะ support อ๋อ ปาซิฟิต้าเนี่ยมันมีสองร่างนี่หว่าเป็นปาซิฟิต้าของ พี เอ็กซ์ กับปาซิฟิต้ามาร์ค เอ่อเราต้องรู้ไหมวะ <laughs> เราต้องรู้ไหมไอไอเรื่องเนี้ย ก็คือว่าเนี่ยไอคุมะเนี่ยใส่ได้หมดอะไอคุมะที่เป็นร่างหุ่นยนต์นะ skill support ก็คือ จะออกมาเมื่อเจอโซ่ออกมาล้างโซ่ได้สอง turn นะครับโอเค support ดีแต่แค่ว่า ใส่ให้ไข่วะเนี่ยแม่งหาตัวใส่ยากมากนอกจากพวกอาเวกพังไอพวกปาซิฟิต้านี่ก็ <laughs> มันมันมันไม่ได้มีเยอะอะ ต่อไปคือปาซิฟิตผมเขียนชื่อไปชื่อปาซิฟิต้านะครับก็เป็นห้าดาวนะครับ กัปตันสามารถกันกระเด็นได้ด้วยทุกตัวนะ อ่า skill คือทำ damage แปดสิบเท่าใส่หนึ่งตัวนะครับล้างของอ่าใบกัปตันหก turn buff เกราะผ่าครึ่งให้สอง turn สีม่วง buff เอฟเฟกแก้วไอ้สีม่วงกระดาษจด buff เอฟเฟกแก้วให้ สองจุดสองห้า เท่าหนึ่ง turn ซึ่ง buff นี้มีโอกาสเพิ่มความแรงได้สองครั้งนะครับ และก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ติดพิษ และก็มือแดงแรงขึ้นได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าหนึ่ง turn นะครับ ปาซีฟิต้า support ให้กับเซโทมารุซูซี่และพวกเวกพังทั้งหมดนะครับ skill ก็คือจะออกมาเมื่อเจอใบกัปตันล้างใบกัปตันสอง turn โอ้จำนี่ฮะ ในเกมครับ ก็ประมาณนี้ครับ เออเป็นซีรีส์เป็นชุดที่รู้สึกว่า ถ้าหากจะให้เล่นง่ายๆต้องเปิดให้ครบเลย มันถึงได้ combo แบบสูงสุดถ้าหากเปิดไม่ครบมันก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างจะให้สูงสุดเนี่ยยากนะครับแล้วก็ตัวของ ทุยสตูซี่ <laughs> รีบมากันสตูซี่นั้นก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะกลางๆไม่ได้แบบว่าดูหวือหวามากมายแล้วก็ดูการใช้งานนั้นค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงมากๆนะครับยังไงจะเปิดดีไหมก็รอข่าวสารพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ข่าวสารทางการจะมานะครับว่าหลังตู้มีอะไรนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามมาใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ